แล้วก็จงให้เงินทองเสื้อผ้าแก่พวกนั้น เพื่อจะได้ชักจูงเข้ามาเป็นพวก ขอให้พวกที่ไปติดต่อกับชาวด่านนั้น พูดจาให้เขาชอบใจ เข้าไปติดต่อกับพวกชาวด่าน ก็ให้เกิดความสนิทชิดชอบ แล้วว่ามีเรื่องราวใดก็ขอให้บอกให้รู้ พระเจ้าอยู่หัวจะพระราชทานรางวัลเงินทองให้ พวกชาวด่านก็คงดีใจ แล้วก็บอกเรื่องทั้งหลายให้รู้ แล้วก็ให้พวกชาวด่านเข้าใจว่า พระลอคือขุนด่าน ส่วนพี่เลี้ยงนั้นเป็นหมื่นด่าน นายแวงนั้นเป็นหัวพัน ส่วนพวกกำนันนั้นเป็นพวกไพร่ที่มากับนายด่าน ให้ทุกคนเปลี่ยนชื่อเสียงกันให้หมด ทำให้เหมือนว่ามาตรวจตราด่าน ให้ปกปิดความจริงอย่าแพร่งพราย จงทำกิริยาท่าทางอย่าให้ใครรู้ เมื่อผ่านไปตามถิ่นฐานบ้านป่า พบผู้คนก็ไต่ถาม ว่าขุนด่านมาจากพระนคร เพื่อมาตรวจด่านว่าพวกที่อยู่ชายแดนจะเป็นปกติสุขกันหรืออย่างไร แล้วท่านก็จะกลับบ้านเมือง จงให้พูดกันอย่างนี้อย่าได้หลงลืม พวกนั้นก็ทูลว่า ขอให้พระบารมีของพระองค์จงคุ้มหัวข้าทั้งหลายด้วยเถิด ที่พระองค์จะทรงจัดอุบายดังนี้ ก็นับว่าดีหมดทุกอย่าง แล้วพระลอก็เสด็จออกเดินทางไปโดยทันที ให้แต่พี่เลี้ยงสองนายตามเสด็จ ส่วนคนอื่นๆก็ให้ติดตามไป แต่ทำอาการเหมือนกับเที่ยวเดินป่า ค้นหาอะไรกันสักอย่างหนึ่ง จนกระทั่งมาถึงประตูป่า ทางที่ออกไปยังเขตแดนฝ่ายโน้น ก็จึงได้เข้าไปไหว้ลาพระลอ แล้วก็พากันกลับไป ให้คงอยู่กับพระลอ และพี่เลี้ยง นายแก้วกับนายขวัญ เพียงสองคนเท่านั้น จากนั้นพี่เลี้ยงทั้งสอง ก็นำพระลอเสด็จผ่านไปตามทุ่งนาและบ้านคน พระลอไม่ได้แสดงว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ ทำเป็นเพียงผู้มียศเป็นขุนด่าน ทรงเสื้อผ้าและหมวกปลอมพระองค์เสด็จต่อไป เสด็จไปตามด่านอันเป็นป่าดงกว้างใหญ่ เห็นแต่รอยตีนช้างกับรอยเท้าพี่เลี้ยง กับรอยพระบาทของพระลอเท่านั้น พี่เลี้ยงสองนายเดินนำหน้า พระลอเสด็จตามไปโดยลำดับทาง และได้ยับยั้งตามตำบลต่างๆ จนกระทั่งถึงประตูป่า ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกชาวด่านหมู่สำคัญ พระลอ ส่งคนให้ไปคอยอยู่ พวกนั้นได้กระทำอย่างที่ทรงสั่งเสียไว้ คือเมื่อพวกชาวป่าถามว่าเป็นใคร พวกนั้นก็บอกว่าเป็นขุนด่าน มาตะเวนด่าน เสร็จแล้วก็จะคืนไปยังบ้านเมือง พวกชาวป่าก็จัดของต่างๆมาให้ ครั้นแล้วพระลอก็เสด็จไปยังตำบลอื่นๆ โดยไม่ได้ชักช้า มีคนติดตามไปด้วยกันหลายคน ขึ้นช้างไปด้วย คือว่า พอถึงด่านแห่งหนึ่ง พระลอก็เสด็จไปแต่เพียง พระองค์กับพี่เลี้ยง แต่ให้ไพร่พลไปคอยอยู่ตามจุดต่างๆ เพื่อที่จะปกปิดไม่ให้ทาง เมืองพระเพื่อนพระแพงรู้ ว่าพระลอเสด็จมา จนกระทั่งถึงแม่น้ำกาหลง ก็ให้หยุดช้างณริมฝั่งน้ำ ต่างพักผ่อนพูดจากันเป็นที่สำราญ แล้วพระลอ ก็ให้ตัดไม้มาทำเป็นแพ เสร็จแล้วพระองค์ก็เสด็จข้ามแม่น้ำไปโดยแพนั้น และให้แผ้วถาง ทำที่พักตามยศขุนด่าน จากนั้นพระลอก็ลงสงชำระเผ้าผง และสระพระเกศา พระองค์คิดถึงพระมารดาอยู่ตลอดเวลา สงสารพระมารดาจริงๆ พระองค์คงจะต้องเศร้าพระทัยด้วยความคิดถึงลูก ความเจ็บ อันเกิดจากความรัก และการที่จะต้องจากกันนี้ เป็นความเจ็บช้ำที่เยียวยาได้ยาก ยังเจ็บเพราะความคิด ที่จะคืนหลังไปยังบ้านเมืองอีกเล่า แถมยังเจ็บเพราะลูกมาอยู่ในแดนของผู้อื่นแต่พระองค์เดียว และยิ่งเจ็บขึ้นไปอีก เมื่อนึกว่าพระมารดาจะมีความร้อนพระทัยถึงลูก พระมารดาก็มีความทุกข์โศกถึงพระบิดาแล้วมีหนำ ยังจะต้องมาทุกข์ถึงเราอีก พระมารดา ก็ทรงจะต้องเป็นทุกข์อยู่แต่พระองค์เดียว ดูเป็นที่น่าสงสารยิ่ง ส่วนเรานี้ก็เป็นทุกข์ เหนือกว่า ราชศัตรูจะนึกดูหมิ่น ยกทัพมารุกราน ความเจ็บคือความทุกข์ ต่างๆเหล่านี้ ทำให้อยากจะตายที่จริงๆ ชู้ร้อยคน จะเท่าเมียของตนคนเดียว เมียตั้งพัน จะสู้มารดาคนเดียวไม่ได้ แม่ได้อุ้มท้อง จนคลอดลูกมาเป็นคนนี้ง่ายหรือ มารดาท่านมีพระคุณ ด้วยได้เลี้ยงลูกมาด้วยความลำบากอย่างยิ่ง พระลอตรัสว่า ข้านี้จนปัญญาแล้ว พระพี่เลี้ยงทั้งสองช่วยคิดหน่อยเถอะว่า ข้าจะไปพบคนข้างหน้าดี หรือว่าจะกลับไปหาพระมารดาผู้มีพระคุณยิ่ง ไม่รู้ว่าบาปกรรมสิ่งใด บันดาลให้เราร้อนใจถึงพระมารดาเป็นอย่างยิ่ง พี่เลี้ยงทั้งสองก็ยกมือขึ้นถวายบังคม กราบทูลทันทีว่า ข้าพระบาทขอถวายความเห็นว่า ตามที่ พระบาทดำริจะเสด็จกลับคืนพระนครนั้น เป็นการชอบโดยแท้ ขอพระองค์อย่าได้ลอบเสด็จต่อไปอีกเลย ควรที่จะกลับไปครอบครองพระนคร ให้มีความสุขสวัสดี กับสมเด็จพระมเหสีและพระชนนีนั้นเถิด พระลอตรัสตอบว่า หากว่าเราจะเดินทางต่อไป ก็อาจจะได้รับภัยจากศัตรูหมู่ร้าย แต่ว่าไอ้เราจะกลับคืนบ้านเมืองนั้น ก็จะมีคนดูหมิ่นได้ว่า เราเป็นกษัตริย์ ช่างมีใจขลาดกลัว นับเป็นการเสียหาย เสียพระเกียรติ ควรที่จะตายเสียดีกว่า พระพี่เลี้ยงทั้งสองกราบทูล ให้สิ้นวิตกว่า พระองค์ทรงเป็นใหญ่ในคน ใครเลยจะอาจเอื้อมมาติเตียนได้ แม้สักเท่าเส้นผม พระองค์ตรัสว่า เราไปเสียอีกหน่อย พอให้ถึงแล้วก็ค่อยกลับไปจะไม่ดีหรือ คงจะไม่เสียทั้งหน้าและหลัง เกรงอยู่อย่างเดียวแต่ว่า เมื่อไปถึงเข้าแล้ว อำนาจผีของเขาจะต้องทำให้อยู่ต่อไป นี่แหละ เราให้รู้สึกเกรงว่า จะไม่ได้กลับคืนไปเห็นพระมารดา ผู้ทรงพระคุณแก่เรา เอาเถอะ กูจะลองเสี่ยงน้ำ ดูว่าจะดีหรือร้าย แม่น้ำกาหลงนี้ น้ำก็กำลังไหลเชี่ยวอยู่ ข้าขออธิษฐานต่อน้ำที่กำลังไหลหลั่งอยู่นี้ พวกเราจะเดินทางไปยังเมืองโน้น แล้วจะไม่รอดชีวิตกลับมา ขอให้น้ำ จงวนเวียนอยู่ให้เห็นเป็นประจักษ์ แต่ว่าถ้าไปแล้วจะมีชีวิต กลับคืนมาได้ ก็ขอให้น้ำ จงไหลอยู่ดังปกติเถิด เพราะอธิษฐานเสี่ยงทายจบ น้ำที่ไหลเชี่ยวอยู่นั้น ก็บันดาลให้ไหลเวียนอยู่กับที่ แลเห็น เหมือนกับสีเลือดปรากฏแก่ตา พระองค์ทรงเห็นเช่นนั้น ก็ให้รันทดพระทัย ด้วยความทุกข์อันใหญ่หลวง ประหนึ่งว่า ต้นไม้โต ร้อยอ้อม ได้ล้มลงมาทับอยู่บนพระสวง พระองค์ได้ฝืนพระทัย ไม่แสดงความเศร้าโศก ให้คนทั้งหลายเห็น เสด็จจากที่สงฆ์แล้ว ก็เลยขึ้นพระพลา เข้าสู่ห้องบรรทม แล้วปิดม่าน เสียซึ่งทรงลำพึงอยู่ว่า เหตุใดหนอ จึงเป็นดังนี้ และทรงกันแสง ถึงพระแม่เจ้าอยู่ภายในพระวิสูตร ทรงคร่ำครวญว่า หากพระมารดาสูญสิ้นพระชน ก็ขอให้ลูกได้เห็นพระศพเถิด และหากลูกตาย ก็ขอให้พระมารดา ได้เห็นพระศพของลูก และขอให้พระมารดา ได้ช่วยเผาศพลูก อย่าปล่อยไว้ให้อุจาดตา โธ่เอ๋ย นี่เราจะไม่ได้เผาศพพระมารดา พระมารดาจะไม่ได้เผาศพเราแล้วหรืออย่างไร ถึงลูกจะตายก็ช่างเถิดแล้วแต่กรรม แต่ว่าที่เจ็บเจียนจะขาดใจ ก็เพราะไม่ได้เห็นพระมารดาบังเกิดเกล้าของเรา ลูกร้องไห้น้ำตาแทบจะเป็นเลือด ในอกก็ไหม้ไปด้วยความทุกข์ พระมารดาหาแลเห็นไม่ ลางร้ายที่ลูกเห็นเมื่อเสี่ยงน้ำ ทำให้ อกของลูก เพียงจะพลิกคว่ำ พระมารดาผู้ใจเมตตาของลูก จงได้ทราบเถิด บาปอันใดหนอ ที่ทำให้เราผู้เป็นกษัตริย์ มียศยิ่งกว่าฟ้า ต้องมาตกระกำลำบาก และจะถึงความพินาศอยู่เพียงผู้เดียว จะเหลียวไปทางไหนก็แลไม่เห็นหนทาง ด้วยมาเหยียบแผ่นดิน ผิดอยู่เต็มฝ่าเท้าซะแล้ว ทรงคร่ำครวญต่อไปว่า เคยเป็นกษัตริย์ สมบูรณ์ด้วย ไอยศูนย์สิริยสมบัติ เจ้าร้อยเอ็ดนคร เคยเฝ้าอยู่คับข้าง บัดนี้สิ มาตกอยู่ ในกลางห้วงมหรรณพแต่ผู้เดียว พระมารดาคงจะไม่เห็นหน้าลูกอีกต่อไปแล้ว พระองค์ทรงมีทุกข์เสมอแผ่นฟ้า ได้ทรงตีตองทั้งหน้าหลัง และได้ระวังพระองค์ไม่ให้คนสังเกตเห็น ว่าทรงเป็นทุกข์ ได้เปิดม่านแสดงพระองค์ ว่าทรงชื่นบานเป็นสุข ตรัสสั่งให้ชาวด่านมาเฝ้า และว่ารับสั่งไปว่า สูเจ้าทั้งหลาย จงนำพี่เลี้ยง อันเป็นที่วางใจของเรา ไปตรวจดูที่ทาง ที่เรา จะประทับต่อไป จงระมัดระวังให้จงดี เรื่องอันใดควรปิดบัง หรือจะต้องทำด้วยความลับ ก็จงทำให้เป็นกลอุบายให้แนบเนียน ส่วนหนทางที่จะไปนั้น ทางใด ยอกย้อนคดเคี้ยว ก็จงจดจำ ให้รู้เสมือนเป็นทางตรง ตลอดจนที่ที่จะประชุมช้างม้า ก็จงดูระมัดระวังตรวจตราให้เรียบร้อยทั้งหน้าหลัง ทั้งใกล้และไกล จงเอาตาและใจสอดส่อง พิจารณาให้ละเอียดทุกประการ บรรดาชาวด่าน รับกระแสรับสั่งแล้ว ก็ถวายบังคมลา กลับกันออกมา และได้ไปตรวจลู่ทางทุกหนทุกแห่ง และจดจำไว้ตลอด ได้กระทำตามรับสั่งไม่ให้มีอะไรผิดพลาด ได้นำพี่เลี้ยงสองคนไปทำความรู้จักคุ้นเคย เป็นพี่เป็นน้องของพวกชาวบ้าน ตลอดหนทางที่จะเสด็จไป แม้เมื่อเอาสินบนเข้าไปติด แม้ว่าจะแข็งปานเหล็ก เมื่อถูกดัดด้วยเงิน มันก็อ่อนไปตามที่เราต้องการทุกอย่าง เมื่อเข้าไปติดต่อผู้ข้างใน จนเห็นว่าจะไว้ใจได้แล้ว ในแก้วในขวัญ ก็พูดทดลองใจดูด้วยคำอันไพเราะ ข้าได้บอกเรื่องทั้งหลายให้เขาทราบแล้ว เขาก็ว่าอย่าได้สงสัยอะไรเลย เรื่องที่จะทำนั้นจงไว้ใจเถิด พี่เลี้ยงและบ่าวไพร่ก็พาเข้าไปดูในสวน ของพระเพื่อนพระแพง ให้เงินทองปิดปากพวกที่เฝ้าสวน จนกระทั่งยอมรับใช้ทุกประการ แล้วก็เลยเข้าไปตรวจดูประตูเมือง วัง ตลอดจน ตำหนักของสองกษัตริย์ ตรวจดูลู่ทางที่จะสะดวกและไม่สะดวก จนรู้เรื่องและลู่ทางภายในเมือง และในวังอย่างละเอียดโดยไม่มีผู้ใดสงสัย เพราะว่าได้ทำการด้วยอุบายอันซ่อนเร้นสนิท ครั้นได้ตรวจตาหนทาง เที่ยวไปตามหมู่บ้านต่างๆ จนรู้หนทางดีแล้ว พี่เลี้ยงทั้งสอง ก็รีบเดินทาง ด้นด้านป่า กลับไปเฝ้าพระลอโดยมิชักช้า ได้กราบทูลกลอุบายอันมิดชิด ที่ได้จัดไป และได้เขียนหนทางที่จะเสด็จให้ทรงทราบโดยละเอียดทุกประการ พระลอก็รับสั่งว่า จะให้ช้างสองเชือก ม้าสี่ตัว กับคนเจ็ดสิบอยู่กับนายด่าน และให้เลือกคนที่เก่งกล้า สำหรับตามเสด็จ สามสิบคน ตรัสว่า จะหยุดพักอยู่ จนถึงวันฤกษ์ดี จึงจะเสด็จต่อไป พี่เลี้ยงทั้งสองก็รับโองการใส่เกล้าแล้วก็ทูลว่า จะคอยรับสั่ง ในการที่จะเดินทางต่อไป ฝ่ายสองราชธิดา ซึ่งคอยพระลออยู่ด้วยความกระวนกระวายพระทัย ยังไม่ได้ข่าวพระลอ ก็ตรัสกับพี่เลี้ยงทั้งสองว่า พี่รื่นพี่ลอย ช้าเหลือเกิน พระลอยังไม่ได้เสด็จมาเลย พี่ทั้งสองจงรีบไปหาปู่เจ้าหน่อยเถิด ว่าเราขอเตือนเรื่องนี้ พี่เลี้ยงทั้งสองก็ทูลว่า ข้าทั้งสองได้ไปทูลเตือนปู่เจ้าแล้วท่านบอกว่าบัดนี้ พระลอได้เสด็จมาถึงฝั่งแม่น้ำกาหลง และได้ข้ามมาถึงฝั่งแดนเรา พระลอกำลังมีความเศร้าโศกพระทัย ข้าทั้งสองก็จะไปทูลพระปู่เจ้า ให้ใช้เวทมนต์ ชักพาพระลอ มาหาเจ้าโดยเร็ว